บัดเอิกสิเฮ็ดเองมา
ปลัดสิจัดการเองครับ มีดบ่เขาเพิ่งหันน่ะ
บ่เขาไม่เฮ็ดจังไดมันสิสู่คนได้
นี่ปลัดจัดการเอง ซูมหน้าปลัดให้เบิ่งนะครับนี่ ของแท้เลยครับเนี่ย เทวดาห้อยขาต้องแต่งแต่งอยู่กับย้อนนี่แหละปลัดนี่แหละครับ
อยากกินน้ำเนาะ
อยากกินน้ำเสียบหลาย
เอาคุกไหม
นี่ครับ สวัสดีครับ เพิ่งออกหนางานมาครับ ไปดูงานซ่อมแซมครับ เขามาเที่ยงครับ พักเที่ยงครับสิมาทอด หัวหมูที่เหลือหมู่บ้านนะครับ มาสู่พี่สู่น้องกินครับมื้อนี้ พอบ่ายๆก็สิได้ไปคุมงานต่อครับเพราะรถกำลังลงไอ้ซ่อมแซมถนนอยู่ เดี๋ยวจังไดก็ ไปหั่นหมูนะครับ จะทอดสู่พี่สู่น้องกินตอนเที่ยงนี่นะครับ นะครับไปชมครับ นี่ครับ หัวหมูหมู่บ้านครับเดี๋ยวจะทอดสู่พี่สู่น้องกินครับ
เอา
มาแล้วครับนี่ครับคนเอาหัวหมูมาเมื่อวานเนี่ย
อีกละ
นี่เดี๋ยว
เฮ้ตลอดละ
ทอดสู่พี่สู่น้องกินมื้อนี้แหละครับ เดี๋ยว
เฮ้ตลอดละพี่
หั่นเนื้อหมูกันครับ
ปอไปไหนล่ะปอ
นี่ครับหัวหมูหมู่บ้านครับ นี่หัวหมูหมู่บ้าน เฮ็ดสู่พี่สู่น้องกินเที่ยงนี่แหละครับจะทอดเลยครับข้างสุมไฟ เขียงนี่ก็ บ่มีครับเก็บได้แถวนี่ละจักไม่ยังบ่เนี่ย ตาม แนวมีอะครับมีอะไรก็จัดการเลยครับ เดี๋ยวสิหั่นหมูกันครับหั่นแรกสิหั่นหมูเดี๋ยวเอาทอดเลย
อ๋องโคนตมครับ เชฟประจำกองช่าง
เพราะว่า มันบ่มี ทานเนาะครับเนาะก็เลยสิ เอาไฟ เตาไฟฟ้าทอดเลยครับ มีดกับบ่เขา โอ้ยเนาะ
จวดอีกแล้วครับมื้อนี้
จวดอีกแล้วครับ มีดกับบ่เขา ผมไปทอดเป็นแผ่นในบ่อจะมาหั่นนี่ครับ นี่ครับตามสภาพครับมีพริกไทยครับ ใส่ไปเลย
เอา
ครับตามสภาพครับพริกไทยครับ มีรสดีครับ ตามเมียครับ ตามสภาพ ซอส
มีเชฟคนเดียวเหรอครับอยู่กองช่าง ลูกเมียกับบ่มี
เมียก็บ่มี
หาอยู่หาเฮ็ดกินเอง
ยุ้มแง่งยุ้มแง่งมันเข่าปาดอีกนะปาดอีกปาดอีกให้มันเฉือนหน่อย
นี่ ที่ทอดมันมีดพวกเขามีดพวกเขาเอาลองแล้ว
ทอดอะไรเนาะ
มีด
มีดพวกเขายังกี่เข่าเว้ย มึงจะฝนมีดนี่ไหมนี่วิธีผู้เฒ่านี่พระเฮ็ด
นี่ครับ คั่นเข้าไปเลย เสียเบิดแล้วครับจะเฮ็ดน้ำจิ้มเอา
มา
เอา
บักเอิกสิเฮ็ดเองมา
ปลาสิจัดการเองครับมีดพวกเขาเพิ่งหั่นน่ะ
บอกเขาไม่เฮ็ดจังไดมันสิสู่คนได้
นี่ปลาจัดการเอง ซูมหน้าปลาให้เบิ่งนะครับนี่ ของแท้เลยครับเนี่ย เทวดาหอยขาต้องแต่งอยู่กับย้อนนี่แหละปลานี่แหละครับ
อยากกินน้ำเนาะ
อยากกินน้ำเสียบหลาย
เอาโคกไหม เนี่ยบังนี่ไหมเว้ย
ต้องบ้างก่อนดีว่า
มันมองไฟเลย
มากกว่าด่าอย่างอื่นมากเอาแต่ด่าโคกกว่า
ดากโคกมัน
ด่าอย่างอื่นมากกว่า
ดากโคกไว้ฝนมีดครับ
คือปลาด่าอย่าง
ตัดอีกบ่อน
ตายแล้วตายแล้ว ก่อนแม่งที่ละ
บ่มันเหลืออันหนึ่งอยู่ตัวนี้นี่มันได้บัง
เบิดแล้ว นี่นะครับ
เดี๋ยวบังอีกก่อน
วางอีกก่อนบ่สุกประสัน
มันสุกยากว่ามันบ่เข้าเครื่องปรุงอ่ะมันต้องมัก
หัวหมูซีพี
หมูนี่กับหมูซีพี
ตามสุดเนี่ยคือเครื่องชั่วโมงหมดละ
หัวหมูซีพี
มือกล้องแกไม่ได้มาหมูซีพี หากินยากครับ พอเป็นหมูซีพี
ไอ้หูหมีกะกิน
เองเลยครับ
เนี่ยมันเข้าเครื่องก่อนหมีเขาบังมันยังนั่นปึ๊บ
ขันเหนียงไงหมีหมู
<laughs> อันนี้เรื่องจริงครับเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่ง
เมื่อวานนี่กิน
กิ
หมูหมี
นหูหมู
กินเองอย่างนะ
เดี๋ยว
กินเอง
นิดหนึ่งมันต้องเครื่องมันต้องถึง
หมูหมี นี่มันต้องช่วยเหลือกันครับ
เฮ็ดกินซอยกันกินซอยกันเฮ็ด
คือมัน ซอยกันเฮ็ดมันสิเข้มไหนปลาร้าผมใส่หลายอะไรเลยนะ
ซอยกันเก็บ เอาซอยกัน เฮ็ดซอยกันกินช่วยกันเก็บ
ใส่หลายแล้วมันสิเข้ม
เอา
แล้วจิ้มเอา
ทำนี่ละเดี๋ยวมักไปอีกสักคราว
ทำนี่ละ
หัวหมูซี
หนึ่ง
เบิ้ง
พี
ปลาร้าสีขั้นเบิ้ง
เนี่ยมักเครื่องให้มันเข้ากันก่อน มันบ่บังให้เนี่ยให้เครื่องมันเข้านี่
ออกมาพี่ได้ป่ะออกมาได้พี่
เนี่ย อีกสักคราวหนึงก็สิได้จวดแล้ว
จวด
สิไปล้างมือก่อนเด้อมื้อนี้
นี่ครับเนี่ยหมักเรียบร้อยครับปลัดขั้นซอยกันพอเดี๋ยวสิ
มีดบกคมกันนี่แหละนี่
นี่
ดากโคกนี่กรีดไปโลดนี่
กรีดไปโลด
มีดบ่ย่านเมียนี่นะเนี่ยมีดบ่ย่านเมียนี่เขาเอิ้น มีดบ่ย่านเมียนี่ฝนโลด
ไปยังคือบ่ยานเมีย
ถ้ามีไอ้มีดย่านเมียนี่เขาเอิ้นมีดวัด
มีดวัด
เออมีดวัดพวกบ่ฝนจักเทียนั่นน่ะ
เถียงกันตามสภาพแล้วครับ
เสียงนี่แหละกระดาษโคกเนี่ยสุดยอด
ดากกสุดยอดครับ
เดี๋ยวสิไปล้าง
พักเที่ยงยังบ่หยุดเฮ็ดงานเลยครับเซ็นเอกสาร สุดยอด
โอ้นี่ขนาดทำเที่ยงนะนี่
ขนาดเที่ยงนะครับเนี่ย
ฟ้าวฟ้าว
เอกกับเขานำเซ็นเอกสารพร้อมโอ้สุดยอดดีๆครับงานอยู่นี่
ลูกน้องปลัดมันต้องเป็นอย่างซี่
โอ้ นี่ครับปลัด
ของแท้ของแท้ของแท้
น้องปลัดของแท้ของแท้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หากินได้ทุกอย่าง
เทวดาให้ขาต้องแต่งต้องแต่งกันทั้งฟ้าหมดแล้วโว้น
โอ นั่นน่ะเบิ่งที่นั่นน่ะลอกขี้เมฆกันน่ะ
เวิ้งพวกน่ะเอ
พูด้น่ะเพิ่นอยากกินอันนั้นยังบ่ทันได้ทอดเลยเพิ่นยังหิวแล้ว
ย
ไม่ได้เอาเส้นกันให้หมดก่อน ไปกินมายังนี่
อยู่ข้างบน
กินมาเส้นยัง
ไม่รู้ยัง
อีนางนี่ก็
ไม่ใช่อยู่วัดนี่
แค่น้ำมันลดหน่อยเพิ่นว่า
ไอ้ที่นะครับ นี่เราใส่น้ำมันไว้แล้วครับโอ้เดือด ทอดเนื้อแล้วครับเนี่ย เอาจับเลยดีกว่า ครับ ว้า แซ่บผักเทียงครับ เอาหนังหมูทอดก่อนครับเนี่ย ครับ ออกครับ โอเคครับ ทอดเทียงไปเรื่อยครับ โอเคครับเดี๋ยว